สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Kung Chanel เที่ยวแหลกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านยางแถวขนส่งอุบลแล้วครับ มาเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ครับผมให้น้องเต่า ลายเดิมก็ พักครับไปเอาลายใหม่ดีกว่า ก็ไปติดตามชมกันครับเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเศษการยางนะครับ นี่ครับผมร้านยางที่เรามาเปลี่ยนล้อแม็ก วันนี้ ก็ จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับผม นั่นคือล้อสีดำนั่นคือล้อที่เราจะเอาครับ เอาในกระแสมาเยอะแล้วเอานอกกระแสบ้างครับ ก็รอติดตามชมนะครับนี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างนี้ ในกระเล่นในกระแสมาเยอะมากแล้วครับเราขอลองกระแสดู ก็อาจจะไม่สวยเข้าตาใครนะครับ แต่ก็ ปีใหม่ก็ว่ากันใหม่ครับ ตอนนี้ก็ จัดไปก่อน จะประมาณนี้ครับเพื่อน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ fitment ก็ประมาณนี้ครับสายย่อ ก็จะล้นๆหน่อย ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับผมให้เพื่อนชม อันนี้ล้อ ใหม่ แล้วก็ยาง อันนี้มียางให้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมเอายางเดิมผมใส่เพราะมันล้นกว่า ก็จะประมาณนี้ครับ fitment ล้นๆหน่อย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะไปทำอะไรต่อก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ นี่ครับร้านพิเชษ การยาง ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็อุดหนุนนะครับหน้าขนส่ง